ให้เกียรติมากินข้าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะตาชาญก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ เช้านี้กับข้าวมีเยอะค่ะ
แต่ไม่ลง
มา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 ค่ะ
เจอลุงไม่อยู่
กับข้าวมีเยอะนะคะนี่ค่ะ ตาก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ
เดิมนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
มาเด้อมาเด้ออาหารกับข้าวอร่อยมากๆเลยนะคะ
มีความสุขหลายๆสำหรับการรับชมนะคะยูทูบบ้านกกอกค่ะเขาก็ได้ไป
มามามาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวทำหน้าที่เฝ้าบ้านกันนะคะเฝ้าบ้าน
เดี๋ยวแม่ถินไปเอาติบข้าวอีก
เฝ้าบ้านนี่แหละค่ะ
ไม่เอาแล้วพักผ่อนดีกว่า
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
ไม่ต้องเดิน เดี๋ยวเขาไปซื้อเอง
เลยโตก็ต้องคิดดัง
คลิปก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันเขา คลิปร้านวิวอะ ร้านวิวนะคะ บุฟเฟ่หน้าร้านหลวงปู่
มากินเลย
เอาให้ตากินอิ่มก่อน
เปิดเลย แม่ให้กินทุกคน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
สีมา8 กระสอบ
ขอบคุณค่ะ
อยู่วันเยี่ยมก็ถ้าใครอยากเห็นคุณตาก็
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่แวะ มาเติมไลค์ทักทายแม่ถิน
นี่ไง
แม่ถินต้องเรียนรู้เทคนิคในการสร้างรายได้เยอะๆครับ มาค่ะมาค่ะมากินข้าวกินข้าว
มาแม่ทินมาทิน
อ้าวอิ่มแล้วบ่น้องแมง
มาเด้อ
กินให้อิ่มเด้อ
ให้ปลาดุกหมดก่อนก็บอกแล้ว
เสือไม่กินเนื้อ
เนื้อ
กินเลยเสือไม่กินเนื้อ
มาพี่นี่พี่สมรก็ไม่กินเนื้อเหรอพี่สมรกินแต่หมู
เหลืองอีกแล้ว เป็นวันอะไรตั้งแต่เช้ามา
ก็ไม่ต้องไลฟ์คลิปอย่างเดียว
ของแม่ก็วันมันเหลืองมันก็เหลืองหมด
เหรอ
เหลืองหมดมันเหลืองอีกแล้วไม่ได้ขายอะไรเลยเหลืองอีกแล้วนะหัวข้อก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก
เดี๋ยวมากินเนื้อ
หลายเหลืองอีกแล้ว
โอ้ย13 นาทีแล้ว
ตกใจ
นี่นั่นน่ะ
เอาเลยอิ่มแล้วจ้า
อย่างเดียวผมจะเขียว
เอาแล้วเห็ดฟางนี่มาจากไหนอ่ะ
ว่าจะย่างไม่ย่างแล้ว
เอา
เอาไว้ย่างตอนเที่ยง
ขึ้นใหม่
ย่างไว้เลย เดี๋ยวไฟมันจะดับ
เสือพาเขียว เสือพาไปเขียวจบ
เดี๋ยวผมอิ่มแล้วแหละ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาตอนเที่ยงเขามากินอีกบ่ายถ้าไม่กินเที่ยงก็กินบ่าย
ปิ้งไว้ เสียบปิ้งไว้เลย ไฟดับเดี๋ยวขี้เกียจดัง
เมื่อยเลยเด้อค่ะ
เดี๋ยวขี้เกียจดังเนาะเพราะว่าแมงทับพลูเป็นคนดัง
คนดัง
ถ้ารอบนี้นะเหลืองยายไปนอนเลย ไม่ไลฟ์แล้ว
ยายว่าแม่ยังบอกขึ้นหอดมูจะบอก
บอกคือสิไปนอน
เขาบอกมักเสียงได้
ไอ้ลงโทษเรา
อะไรนะฮะคุณกินยาก่อน
คำพูดแต่ละคำนี่ให้ยายดีใจในเป็นหยัง
เอาไปแขวนอยู่ไหนเนาะคือตรงนั้นบอก
ท่านกินข้าวอยู่
คนพูดไม่ดี
นะ
ไปเผลองานมันนี่บอ มี บอละฟ้าท่องไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพักแน่
พ่ออื่นก่อน
ถ้าเราไปแล้วบ่ เผ็ดฟ้าท่องก่อน
ก็บอกว่าไม่มีพริกไง
เผ็ดไม่ใช่เผ็ดไม่ใช่เผ็ดกับข้าวนะนี่เผ็ดไอ้นี่
เผ็ดอะไร
นี่ผักอันเนี้ยเหมือนวาซาบิเลย
อ๋อเหรอ
เผ็ดมาก
กินเลย
มันจะซ่าเข้าไปตรงเนี้ยใบหน้าเราเลยเผ็ดเลย
ไอก็หาย กินยาก มันเผ็ดมันแสบ
มันเผ็ดมันซ่ามันวิ่งจี๊ดเลยนะครับทุกคน
แบบเดี๋ยวเรากินแล้ว เอากล่อง
งาม
โอ้แซ่บ แซ่บนัว
สวัสดีนะคะ
แซ่บนัวครัวหน้าองค์ปู่
อย่าลืมนะ ของเจ้านะนี่ ตอนหนึ่งใส่หนึ่งตอน
เก็บไว้ให้เหรอ
ใส่สองตอนสามตอนตัวที่สี่
เดี๋ยวจะไป
ไม่เอาใส่นะ
เมื่อวานยายสมอนฉีกเลยนะ
อร่อยมากเลยเนื้อมันอ่ะ
ของหนูนานะคะ
ถ้าไม่เกิน1 ปีพวกหนูจะไม่กินเลยนะถ้าหมักไม่ถึง1 ปีจะไม่กินเลย
เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันนานไงเราถึงกล้ากิน เพราะว่าเนื้อมันอร่อยเนื้อมันแบบ เรารู้ว่ามันกินได้หรือกินไม่ได้
ปลาร้าจะให้อร่อยก็ต้องหมักเป็นปี
เอาเหรอ
อย่างน้อย2 ปีอ่ะ
แบคทีเรียก็ตายด้วย
ถ้ามัน2 ปีนะมันจะอร่อยมากเนื้อมันก็
คือจนไอ้เครื่องอะไรหนอนมันขึ้นไม่ได้แล้วใช่ไหม คือจุลินทรีย์มัน
คือจุลินทรีย์
ดับไปหมดแล้ว
จุลินทรีย์ดีแล้วมันกลายเป็นจุลินทรีย์ดีแล้ว
เนื้อปลาเขาก็จะอร่อย
ปลาไม่ออกหวานเนาะ
ถ้าหมักไม่ดีนะเนื้อปลามันจะเหม็นคาวกินไม่ได้นะคะ กินแล้วก็ มันจะมีสาร
นี่นะทุกคนผักนี้สุดยอดจริงๆนะกินแล้วมันซ่าไปหมดเลย
ทำปีนี้กินปีหน้าทำปีหน้ากินปีหน้าต่อไป
อ๋อ
อร่อยค่ะอร่อย
มันเหลืองนอนนี่ยัง นอนเสียงไอ้นั่นเลยนั่นนั่น นั่นนะ คอยไปนั่งอยู่นานเด้แต่คอยไปนั่งอยู่นาน เสียงไอ้ตืดๆนั่นแหละ
เครื่องตัดหญ้า
เครื่องไม่ใช่เครื่องตอนแรกก็ตัดเหล็กอยู่ข้างรถคุณพอลลี่แฟนคุณพอลลี่ตัด
แล้วยายไปนั่งอยู่ตรงนู้น
ยายนั่งกินข้าวกับแม่หวังไง
ไม่ได้ปิดเหรอเสียงดัง
ไม่ได้ปิด
เอาหม้อข้างไฟให้ก่อนนะ
มันคงไม่
ไฟลุกแล้ว
เสียงดัง
ขออนุญาตลงก่อนนะครับ
เสียงดัง
เครื่อง
เอาว่าอันถึงลง เอาหม้อข้างไฟ
เลย
เครื่องตัดหญ้าไม่ติด
ลงแต่แค่ตัดสำรองไปเลย
เหรอ
เครื่องสำรองไปเลย ช่องสำรองไปเลย
แล้วเครื่องใหญ่ไปไหนช่องใหญ่
ไง
มันได้เครื่องเดียว
เครื่องเดียว อะไร
แม่งกรอบ
ยัง
โอ้ย
ตกใจหมด
มาจะใส่ล่ะ
จะไปหู้เจ้าบ่
ตกใจเบิด
เดี๋ยวเจ้ากระเหลืองเดี๋ยวเจ้ากระอันนั้นอันนี้อยู่นะ
แม่มาจะใส่ล่ะตกใจเบิด
กระดาษต้องเลยมันขึ้น
ไปอยู่นิกกี้ก่อนนะคะ
เหลืองดังว่ายายเป็นดัง
ยายร้องกรี๊ด
ใช่ เสือเช็คของตัวเองด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมบรรยากาศตลาดน้อยลุงพลนะมื้อเช้า ปลาดุกย่างต้มตำแล้วก็มีเนื้อย่าง แซ่บๆแต่พี่เสือไม่กินเนื้อนะฮะ พี่เสือไม่กินเนื้อก็เลย ขอยึดหัวปลาดุกแทนนะ
พี่เสือก็กลัวให้ หั่นให้เหรอหั่นคุกให้
มา
เห็นรสดีไหม
ไม่เห็น
รสดีถุงเบลเลอร์อยู่ตรงนั้นน่ะ
เสือใส่นี่เกลือผงนัวแล้วก็ซอสซีอิ๊ว
อยู่ในตะกร้านั่นน่ะ
มันพอดีไหมล่ะ
อร่อยอยู่
ใส่เกลือผงนัวแล้วก็ซีอิ๊วสามอย่าง
รสดีถุงเบลเลอร์เลย
หาไม่เจอ
เอาไว้อยู่
คนทางบ้านเก่าเขาใส่มันก็เลย
ใช่ เอ้าเขาก็ไล่ตั้งแต่เช้า
ข้าง
ไล่อยู่หน้าบ้าน
อ๋อมานี่ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
เอาคอยปวดแอวคอยง่ายกระจกคอยง่ายอะไรก็ปวดแอว ต้องขอไฟก่อน
พี่เสือฝากดูคลิปด้วยนะฮะเมื่อเช้ามีคลิปป้าคำใส จะยกอะไรให้นายโพธิหนึ่งคลิป นะคลิป ป้อนอาหารพี่ลิกกี้นะฮะอีกหนึ่งคลิปนะฮะตอนนี้มีแล้ว2คลิปฝากเข้าดูคลิปด้วยนะครับ
เอ้า เขานามสกุลเต่างอยมาไม่เห็นเหรอ
เห็นแต่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรแล้วคือเราตั้งกล้องก็เสือทำกับข้าวอยู่
เดินแบบให้เขาอยู่ด้วยหรอ
เสือก็ตั้งกล้องไว้เฉยๆไม่ได้
แต่สมอนก็ถ่ายตอนเด็กนมเปรี้ยวเยี่ยวใส่รถเขาอยู่ด้วยหรอ
เหรอโอ้ถูกใจมากเลยลูก
ยายสมอนนะกล้องส่องจนยายสมอนติดเหลืองอ่ะหนาวเดินแบบให้เบิ่งกล้อง
จอดนี่เลยเหรอ
ใช่
จอดนี่จนนมเปรี้ยวจะไปเยี่ยวใส่เลยเหรอ
ใช่เข้าไปดูในคลิปยายสมอนได้แต่ตอนที่ซ่อนนี่อยู่ในติดเหลือง เขาก็ถ่ายเราเราก็เลยถ่ายเขามั่งเห็นแต่หน้าเขาขาปาก
เขาลงมาไหม
ตอนนี้ก็อัพคลิปเสร็จแล้ว
เขาไม่ลงมาเหรอ
อัพคลิปเสร็จแล้ว
เขาไปถึง
เห็นแต่ปากเขาแดงๆ
เขาไปถึงเต่างอยแล้วเขาอัพคลิปเรียบร้อยแล้ว
อัพคลิปแล้วตอนนี้ยายสมอนขึ้นปกเขาแล้ว
ตอนนี้อาจจะอยู่หน้าปกเขาก็ได้เขารู้จักชื่อ
เขาทำหน้าปกไม่เป็น
ไม่ AI มันดึงให้อยู่แล้ว มันดึงภาพเด่นมาขึ้นปกให้
มันเห็น น่าจะเห็นตอนยายเดินเขาก็อาจจะเอาปกนั้น ดึงให้เขาก็ได้ เขาก็ไปแอบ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 อยู่นั่นที
เหรอพูดแอบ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 
ใช่
ไม่ใช่อ้วบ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 หรืออึ่งอ่ะ
แอบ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 
โอ้ยอึ่งไม่ร้องเบาขนาดนั้นหรอก ร้องอ๊อบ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 
ก็เหมือนตัวเขาเลย
อ้าวแม่บางทีอิ่มแล้วเหรอ เอา เธอกินก่อนเพื่อนจะไม่อิ่ม
ข้าวค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
FC จ๋าอีก3ไลค์ยายจะลงไลฟ์แล้วค่ะมันติดเหลืองยายจ๋าไปแอบไว้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา3 ไลค์ก็
อ๋อแม่ไปถึงเหลือเนื้อไว้ให้กินนะ
ลงไลฟ์แล้ว 200ไลค์เนาะ กดเลยนะคะมันติดเหลืองกดเลยอีก2ไลค์ค่ะกดเลยค่ะยายจะลงไลฟ์แล้วค่ะเพราะว่ามันติดเหลืองนะคะ
ยายอย่าพูดบ่อย
ติดเขียว
คือถ้ามันติดก็อย่าไปย้ำมันก็จำไงใช่ไหม เข้าใจอย่างระบบอ่ะกลไกอัจฉริยะของ YouTube มันก็จะจำอย่างนั้นอ่ะ
มันจำเสียงย้ายเองว่ะ
พูดคำเดียวพอ
ยายชอบย้ำคำเดิม เหลือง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  สมพรปากเลย เหลืองเหลืองเลย
ทั้งวันเลย
เมื่อวานค่อยก็ได้ทั้งวันวันนี้ค่อยก็ได้แต่เช้าเลย
ของค่อยนะไม่เห็นแต่ไม่ค่อยติดเหลือง
เออพี่ต่อไม่เคยเลยนะ
แต่
นะ
มันจะได้ไงแต่ไม่ได้อยู่ในช่อง
อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้ว